สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาเอาโชคเอาลาภอยู่อาศรมฤๅษีเณรนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่ฮ่มโพธิ์ค่ะ แดดมันร้อนค่ะ เที่ยงกว่าๆเดี๋ยวสิพาเขาไปส่องอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะส่องกันหลายๆรอบส่องแล้วส่องอีก ตัวเลขมันสิก่อกันตั้งตัวใดแน่เนาะค่ะ เบิ่งไอ้ใบโพธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นตัวเลขบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งตัวเลขอยู่ใบโพธิ์เอาโชคเอาลาภนำใบโพธิ์ค่ะ มันเปิดเพลงจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวท่านฤาษีเณรเพิ่นกำลังต่อดวงชะตาเสริมบารมีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ คนเข้าแถวกันเยอะแยะเลย นักข่าวก็มีค่ะ เสื้อสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ นักข่าว ผู้ใดโชคดีก็นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายรูปยายน่ะสงสัยถึกเลขหลายค่ะพี่น้อง นักข่าวรุมเลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คึกคักค่ะเนี่ยอาศรมฤๅษีเณรค่ะบรรยากาศ คนเข้าแถวเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวพาส่องอ่างน้ำมนต์กันค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวสารท่านถวายแล้วเอาไปทำอะไรฟักทองที่ท่านไหว้แล้วพลาสติกได้ที่เราเอาไปไหนเอาไปไว้ตรงไหนท่านให้บุญต่อตรงนั้นด้วยนะครับอย่างที่ท่าน
อ่างน้ำมนต์งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 63 นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็
พระฤาษีเณรท่านได้พูดไปตั้งแต่ช่วงเช้า
780 ฝั่งทางนั้นก็ 549เด้อพี่น้องค่ะ
ฟักทองก็ไปช่วยตู้ปันสุขข้าวสารโรงเรียนวัดนะครับ สิ่งเหล่านี้อย่างที่บอกทำบุญที่นี่
549 780
สีชมพูหมด
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางคนก็เข้ามาด่าว่าตัวเลขมันหลายว่าซั่นก็บ่ได้ทำเองเนาะค่ะ ท่านอาจารย์เพิ่นทำ มีหน้าที่ไปถ่ายรูปมาแบ่งปันเพื่อนๆเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาเบิ่งอีกมุมค่ะพี่น้องค่ะ มุมนี้มันสิแตกกระจายกันอยู่ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งกันหลายๆแบบหลายๆมุมหลายๆรอบ มุมนี้ก็ เรียงแถวกันอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆท่านเด้อ มาขอพร เจ้าสัวเฮงค่ะพี่น้อง กุมารทองเจ้าสัวเฮง เบิ่งน้ำแดงจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้เพิ่นโชคดีผู้เพิ่นร่ำรวยเพิ่นเอาน้ำแดงมาถวาย โชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เด้อมารางวัลที่หนึ่งอยู่แผงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับโชคดีครับผมเอามาใส่ในซองใหม่นะ เอาเดี๋ยวข้างห้องเลย มี สองใบพี่ นี่ครับ ครับผม
คือดึงยากแต่ตัวนี้
<laughs> เลือกเอาเลยชอบดูไหนเลือกเอาเลยครับ10ไม่ออก01ออกได้กันครับเลข วันที่แล้วบนทั้งบนทั้งล่างผมว่าแล้วว่าบอกว่าซื้อเลขเบิ้ลเด้อมันบ่เบิ้ลโดนแล้ว
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะช่องยายวันพาเพลินค่ะ ไปบ่ชอบบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะผู้ใดชอบผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบพระคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย